ตูตั้งจานสองตูตั้งออกสองตูตั้งตุกสองตูเฮากะหามาเมียวอันทูอันชานนั่นตั้งกินหวานหวานว่าไหนกำไน ย่อกำไนพายลงสองตูสมา ตาห่วงกำไนมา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 ถึงมาเลือกเดินขึ้นไว้ นายไว้จริงจองมวยพองลวงยามหน้าเมืองคามลึกหนาควายอากากำในยักษ์ข้าเข้าเนื้อป่าเพียวหอดอยคู่เลียซอกได้งอกกัวที่ลายถ่ายเฮ็ดนอนซานาสังสองขาผูเมียนวันรับแก่นอ่อนพันเนี่ยผู้พายเท่าผู้พายเท่าเข้าถึงลุงฮอดเข้าถึงลุงยอดสัมมาฮอดอันปูถูกปูคิงเท่าไหนเท่านอนอยู่เมื่อไกลนั่นยาว ย่อพายเข้าถึงไม้เอาตะกาวพายเข้าถึงไม้เอาสมัยญาสาชีศีลาขานได้ศีลาปูสินขานได้ทำอ่อนกันนอนให้ทำรับกันหนังกันกำได้ ลาบเสียวเออมีอยู่นะป่าตองจริงเอาลังคาอิงกันได้ไปเยอะ เมืองก็หาเลี้ยงมาจมูจำมังแล้ว กำในพายตูมาหันเราไหมให้มาเอ๊ะเดี๋ยวว่าตั้งกินชุดชุดสั้นๆคุณเอาข้ามมาวางมีหยอกกำในเฮ นอนรับกันในนี่นอนรับกันในนี่ไม้เอาไม้เอาไม้เอาเลยไหมตูเวียนออกวักเอาพูงตูหัวเวียนวักเอามีกำในไอเวียนวักตูผูเวียนมาไอเวียนวักโผงตูเวียนวักเมงเอาเรียนป้าตรงกลางกำในพอเรียนกับมีเอาขวานตาผัวอ่อนลิ้นหลังกำในมีสำเกิดตื่นออกมาอ่ะอีอย่างเออีอย่างเอนี่ว่าสิอุ้มหากาเจียงไหนสิอุ้มเกากาเจียงไหนเออ่าอีอย่างไหนอ่ะอีอย่างไหนอ่ะวันไหนกำใน มีห้องหาผัวมันว่าชิงเหรอ ชิงลอยอ่ะ ชิงลอย อีอย่างเอกลางว่าอยู่มีอยู่ปอจุกยังสูงนายเฮรือก็ผงงองคางเอาตังเอาตังเก่านายเข้าเนื้อวางลอยให้ไล่เลียนแอนเมียวอย่างอาชู เมียวอย่างอาชู ลอมด้วยเสือก็ยังนาเมื่อปีก็ปีเนียนหลักเลียนแอนจวงลูลอยตวนเมียวในหูเจอเมียวก้อนตาเปมนมวนวะ ก้ามผูมาจอมหลังก็ไม่ <coughs> ผูตื่นมาผูหัวผูได้หูจักว่าเป็นพายพายสองตัวแต่พักสีผูสองห้องบอกมาว่า เป็นพายเออนายนายเออเป็นพายเออนายนายเออ เป็นพายเอออันเอาอากาศให้เป็นพายเออ ว่าไหมชัว มาเอาเขาเลยชัว มาเก๋เก๋เก๋มาเอาเขาเลยชัวมาแล้วมาเลยชัวมาเอาเขาเลยเหมือนกันยาวเขาก็ตกในมือเขาเขายาว เออชูก่อนเจ้ามาเอาเกา เกาก่อนเจ้าเอาสัวนายในเออนายในเกาก็พายตัวนึงเออหอบเกาสูก็พายตัวนึงหอบสูวันไหนก็ไม่บ่ไหนก็นายในตุ๊กเจอหลายตื่นหนาวผูไหนก็ไม่นะอร่อยพายเออพายเจ้าเกจูเออเตี๋ยวห้าไก่หังเตี๋ยวห้าไก่หังเตี๋ยวไก่ให้จื้อกันได้เอากินเออเอายัง เอากินไปเลย อร่อยจังกินนี่อย่างเนาะ กินต้องเกลืออย่างกี่หัง อร่อยอย่าไปกินสักกำตาอย่าไปกินสักกำตาเจ้าพายบางแสนน้ำป่าเหล่า ก้อยอากากินสีตาก็ตวงคิงเก่า ก้อยก็ตายพายเออพายเอออันนังหาผัวห้ามสิหลายตัวผู้ก็ตายเปียวเมียก็ตายเปียวลูกยิงลูกยันสองหนองนั่นเออเจอถึงนะ พายเอออย่าไปกินเอกำค่ะปล่อยหามือเอกำปล่อยหามือเอกำค่ะ ลูกเขอก็เมื่อมากินเหี่ยวเออ ยังไว้หัง ว่าอะไรก็ไม่ ย่อกำมันห้องให้ให้ไว้คิงเออคิงเออพายเตถือคอพายเตกินห้าว่าคิงเออคิงเหมือนไหม ผมก็ลัดมาห้องห้องไพ่ตัวเนาะมาจ้อมหลังซะเดี๋ยวก็ขึ้นกันเนี่ยไพ่ตัวนั้นอ่านเอาโหมันมานะโหห้องสั่งมาไว้ อย่าไปให้นายนายเอออย่าไปให้ กะเย้ากาสุก็ อย่าไปให้หน้าสุนาหามีศีลมีธรรมอยู่หามีศีลมีธรรมอยู่ เออน้ำไหลไพ่ไม่สุอย่าไปให้ที่ขึ้นความลูกใจให้อยู่วันเจ้าเจ้าสูเออหามีศีลมีธรรมอยู่นะ กำตูอันหอบหัว ศีลธรรมคือมีหน่อย เออ ศีลธรรม เนื้อตั้งมือผิวผีพายกำในใจเก่านางเก่าหมออยู่หมอกินละครับเออเมียอยู่ดีกินวานาลูกเอออยู่งามช้ำชาลาลูกเอออยู่ดีกินวานาลูกเออดูเออหาอุสูในตายอ่ะตายอ่ะมีผมจำมือบอกคือเอานอได้พายก็ อ่าโมน่ะนายเนี่ยโมน่ะโมน่ะเสียงมาบ่มเย็นให้ปอกเอา ก็แค่กินไปกำเดียวอะ กำไปควบก็หัวมือเดียวหวัดมาหัว มาโมน่ะเมื่อในโมยับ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  สังเมื่อในอ่ะสมบูรณ์เปิดที่ได้เจเลยใหญ่อะมอก็ เอามือเอาเอ๊กำได้พายลงสองตูก็เอามือเอาไหมเอามือไว้กับชีพักตูเกิดหัววางหอก็ไม่ป้าเราขึ้นมาเราขุนออกคามอง ไล่มาเดี๋ยวใครเอาเนาะ เฮ้ยแรงมาอี ไล่มาตากินทุทุซัดซันเจ้าขั้นกับหางเนาะ ไล่มามีหวังอี ไล่มาโกนนี่ค่ะเนาะ กวนสังอี กวนยิงกวนใจนี่ค่ะเนาะ ไล่มาหลายก็อี ไล่มาสองก้อนนี่ค่ะเนาะ ไล่มากวนก็ฮะ กานี่ค่ะเนาะ เอี่ยวแทง สินก็เลยมาทำก็เลยมาฮะเนาะ มีเหรอ มีนายกวนเนาะก็กินกวนได้สินก็เลยกินป้าทำได้กินป้าหวานเนาะ เออจ้ามาจ้ามา เจ้าใครให้กินเนาะเวลาก็เจ้าใครคบก็หงเออต่อตีนเจ้าใครกินเอาตั้งตีนต่อก็โหค่ะเอออำนั้นเจ้าใครก็โคหัวผูค่ะเอออำนั้นจะโคหัวเมียค่ะเอออำนั้นก็ดีกาเหียไม่เดี๋ยวเนื้อมาฉากค่ะเออเอาเจ้าว่าค่ะเนาะ เออ อันเบียงไว้ก็กับพวกเอาตายเลยเอาตัวตายนั่นมาเลยเขาผู้เป็นเจ้าแค่กินไหนเยอะๆกำไหนเปิดตึกห้ามืออุกกันในหัวกำไหน สูเนี่ยว่า หาเดียนไปเออหาเดียนไปเออมือได้เปิดมัดที่หาหลวงเปิดมาไว้ป่าพักตูในตาหาเดียนไปล่ะโชคใครหู้ อ่ามันดอดได้แน่มันดอด ขาพายในยาวหลง เข้าในเดียนสองข้าวไปตันเข้าไปหนึ่งข้าว ขาพายยาวหน่อย ผู้ใหญ่ถามนะตาให้ ตาไปหมูไปอย่างสัวไปเยากะ ไก่ยำเอาตายมาเลยไก่ยำตายมาเลยกลับพันเอาเลยกลับพันเอาเลยเอาเลี้ยวลงก่อนเลย เขาคนลากเอาเลี้ยวลงก่อนได้ทำไม คนสองก็เออหาสัมภายสี่ตัวตีกลับพันก็ไม่ เลี้ยวเขาก็เจ้าหน่ะไม่เลี้ยวเขาเลี้ยวสามหัวนี่รู้ว่าเจ้าก็คงยกว่ามีจำด้วยสับปะเขียวมากมิ่งนี่น่ะ สองก็เด็กพันมียิงสองก็เด็กพันกุนใจ พายสองตัวนี่นะพันกุนใจสองตัว ต่อสองตัวเด็กพันกุนใจแต่สองตัวพันมียิงเลี้ยวเขาว่าหรือมั่งมิ่งมาเนี่ยดูทำไมเลี้ยวก็เจ้าน่ะเออเลี้ยวก็เลี้ยวเตี้ยเลี้ยววะกลางได้เปลี่ยนจางเปลี่ยนนี่ว่าสมมติจะเปลี่ยนจานขันเลี้ยวเลี้ยวพอมีสามสันไว้นี่ดูเออเลี้ยวหลวงนะอ่ะมันจะเลี้ยวอ่อนมันจะลงอ่ะเราใน เตียวเตียวเตียวควมมาตัวตั้งสันนี่สองศอกคืบนี่ดูเลี้ยวดึบเถื่อนโน้นไอเออเลี้ยวจำได้เกมือเลยก่อนน้องเลี้ยวอ่อนจะเลี้ยวหลวงนางกลางก็ย่านในก็ย่านเนื้อผ้าหนาเลี้ยวของในกงจ้าหนาดูเออมันงาแค่ดองอ่าลำได้นักกับใครมีหนอนเออ เออพอถอนทากมันลืมยายาเราหน่อย เอามาตักมันก็โอ้โหแล้วไป หลักมันหนักเสาเลยไหมสั่งตื้อวะ พวกเขาพันกันไอ้เหนียวหนักใช่วะ พวกเขาลากขึ้นมามาตั้งหน้าผากเขาขึ้นเรือที่ใหญ่ไว้หรือไม่ อ้าว เลี้ยวสังปินผัวน่ะ ตุ๊กตาพันสองก้อนยิงเตื้อ ว่าจันขึ้นมาเป็นมาไว้อะ สับรัดเป็นอีเสือ ตั้งเหลือตั้งสันตั้งคมบ่มตั้งหันตั้งสันบ่มตั้งหัว สาวตั้งคมมาตักหน้าผากเขาขึ้นอีกสังอ่ะ คนหนักอะสาวเป็นจักขึ้นมาสาวตั้งคมมาตักหน้าผากเขาอะสามคำสามเดือนย่อยไว้ห้อง อ่ามันได้กินมันได้กินยังไง กว่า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 ขึ้นเมื่อไรมือของเราข้ามขึ้น เพียมาหน้าผากเขาบินสามห้อยองถูเนี่ย เฮ้ย เขาขึ้นตอบสัว ตอบข้าอ่ำตอบข้าพันกาตั้งนำกว่าละละ พอฉันมาตั้งหลังแล้วเขาขึ้นยาตู่เขาไหนควายควายขึ้นแก่นยาเนี่ยหน้าผากเก่าข้าหน้าผากเขาข้าเลี้ยวก็เลี้ยวข้าขึ้นจับเสือหน้าเจ้าเก่ามีหนังไหนข้า อ๋อหรอ สุมยามพันโยโอ้ยามพันหนักข้า อ่ากาโป้แล้ววันนั้นพันตื้อก็ กาโป้เลย เจอเจอหลักมาหลองไพ่สีก้อมลูกกับเทียมเหมือนเหมือนกับไหนกับโป้คอนกูเรียมเรียม ว่าเขากลับปอนมองเลยนะว่า บอกเบิกบัก เบิกบักยันขาในกำสอดสอกก็เลยโป้ดีดีเปิด เปิดหนังดีได้ลูกเขาลูกเขาวิ่งสอนคือไม่เบิกบัก บักบัก คือไหนอ่ะคือพวกเตียกเลยมั้ง พวกเขาเลยก่อนตื้อพวกเขาเลยก่อนตื้อพายพวกคือหนาไม่เมื่อเราเนี่ยพวกเราข้ามแล้ว อ่าเมาตายข้าวเมาตาย เป็นอันยินไอเมืองกวนเยา เฮาขาป้อขาทันป้อป้อนวนอ้วนนายเอาป้อตันไรก่อนตื้อวังเสือทันป้อเฮือวังเสือดินแก่นป้อนเดือนดินปื้อ ป้อไหลทาป้อหน่อย ขาผมมีมีวางผูมาไหลหมูโผดำตักเสียงเขาไปเหอสูเขาไปเหอสู ปืนมาพันก็ย่ำเติมมาป้อก็ย่ำเติมหม้อ ซาเดียนไปละปืนด้วยก่อนขึ้นโยอ่าไปนายเออไปนายเออนาย พายเนี่ยเอาแกมเขาย้ำว่ากว่าเขาได้แกมนี่ไม่รู้ก็อ่ะ ว่าไหนก็ไม่ <coughs> คุณเอาข้ามมากามมาหินโตเลยก็ไม่ ลงกันนะไพ่สี่ตัวเลย เอามาหินโต ว่าได้อยู่ไกลได้อยู่ตื้อเอาว่าได้อยู่จำจำอยู่ตื้ออยู่ไกลมาหินปืนดาผาขาเดียว ไพ่สี่ตัวสามารถก็มาเวียงไหนงามตัวอยู่ป่าหอกตัวอยู่ป่าจานตัวอยู่วันตุกตัวอยู่วันออก เออเตรียมมาหินปืนหูขาก็ไม่มาหินก็น้ำหนักนี่มีหมอกไอ้หักขาได้วะ กับปืนก็หงไอ้แล้วเออทิ้งเท้าไม่เฮ้ยซ้ำตื้อซ้ำกระตัวตัวตั้งออกผ่านจ้างกับเบากู้เอาตัวตั้งตัวก็ไม่ มังหน้าผักตัวตั้งตัวบาดไม่ตัวตั้งตัวก็ปิ้งจะหายตายก็อินก็ยัง ตัวตั้งตัวผุนลูกมากไม่เที่ยวมายิงมังหน้าผักกันเลย ตามตัวดีตัวตั้งตัวมันจะดำกำไหมาตัวตั้งออกมันปื้อจับโอ้โหเออไม่ตัวตั้งตัวปีจะหายตายก็อินเลยก็ไม่ ตัวตั้งจานมักแล้วกว่าตั้งห่วงก็ไม่ซ้ำจองซ้ำตื้อสองเท่ากับซ้ำกับปื้อหน้าผักตัวตั้งห่วงลมเจ้าทำไม ผู้ยังเอ้ผ่านกันยาตัวตั้งหอมขึ้นตอกขึ้นมาปื้อมันมาเจ้าจ้องตัวน้ำจานก็ไม่มันล่มปลึกไปดองไม่อ่าเผาจะตายบุมีผลไม้ขึ้นมาละบุญผลข้าไม่ เตอข้าอามเตอข้าอย่าที่ว่าเตอขาจับหน้าเจ้าเก่าห้อยท่านพ่อสุกุลจุนเยา ขาในกูดุงกูนางกามอูทุนเมาง่ายอ้างที่อ้ามว่าขยาว อย่าเป็นอะไรมันนั้น สับไพ่กุ้นกุ้นเลย สับไพ่กุ้นกุ้นเลยเอา ทิมเขาไพ่เอา รุ่นนั้นกินเอากว่า บอดมาสับไพ่กุ้นกุ้นเอาไว้มาสับไพ่กุ้นกุ้นสับกุ้นนำนำงามงามยาว ไพ่อือยอง ยอกจอกกินจอกมือขากำห้ำเข้าไพ่กับไม่ พออย่าตกนะไพ่เลยไม่ก็ไพ่เตียนขาดตกเอาหวัดมันหมดแล้วก็ไม่ไพ่ลุกเขาหอบลงไปบนเราได้เงาไพ่บนหอก นำกันเงี้ยๆสิๆป้องทำแล้วก็เออต่อคือคานเจอคานเจอต่อคือคานเจออามคานเจอไปตายง่ายๆอ่ะไปตายง่ายๆเอออ่ะยามได้มาเออกำเมื่อเรามือคุณครับเอ้ว่าเดเจ้าผู้อูหมุนผู้อ้างนางเหนือเมืองสวลาขาในกัดเนี่ยน้ำมันในไปก็ทำมามีน้อยใจว่าความหันเจอขาขยืงเออบอกขามาบอกขามาสินทำมันไปดูไม่กัดจะมาทำไมอ่าบอกขาขึ้นหอมมือว่ะมือเหนือหอว่ะสองเท้าอามามือมามือมามือพี่เดี๋ยวมือป้างเอาเลยพวกใครหามือป้างเลยหือเออป้างเอาเออคุณเอากำลังวัดมือบอกคุณเอาครับอ๋อขาขาหลูป้างเขาอ่ะคุณเอาคำสัมปันลงมาเตะป้างเอากำไรเออกินว่าสัวว่ามันไม่อื่นว่าหือป้างเลยมันจะเจ้าไหนป้างไม่ได้ทำดูสมัยไม่จือละเออเอาหมอกเสือพื้นนี่แหละมาคุบมาไว้ฮะเอออ๋อเขาจะเอาหมอกเสือพื้นกับคุบขาไว้ขาได้ไหมเออขึ้นมือหนอขามันไหนวัดขึ้นมือก็ไม่พอขามือมือมือนางอมือหยองมีคนเราข้ามอยู่เนื้อกูไม่ขานั่งแต่ว่าเอ้ยอันคือกัดกองกัดดอกกัดเดียวจะไหนเอ้ยห้ามละพวกในนั่งเนื้อกูคือคุณเอาข้ามอยู่กันแต่ให้อยู่กันเนื้อเออเออว่าได้เอาว่าได้ว่าได้เมียวใครปีญาเปิ้นน้องความคุ้มความน้อมใจเปิ้นหือได้ปีญาเปิ้นน่ะหรือว่าช้างพ่อคะแนนจ้าพ่อหมันนะเฮาสูงหือจังไรอ่ะพ่อคะแนนลองดีลองเมียลองกันลองเอ๊ะได้พ่อเพชรจะเปี้ยหือจังไรอ่ะพายของจอกลงอยู่กับเตอก็ไม่ขาผมเมียขึ้นมาอยู่กับเนื้อลาดปันด้วยเออลาดปันน่ะอ๋ออ๋อพุทธังสรณังเกสามิธัมมังสรณังเกสามิตังฆังสรณังเกสามิอ๋อพุทธังนี่เป็นหยังเป็นคือพระเออธัมมังเป็นหยังเป็นคือตลาเออสังฆมังเป็นหยังเป็นคือสังฆาเอออ๋อคือมีเนี่ยคือกระรามกะมีเทียงเออมีอย่างเทียงสีสีละหาป้าเอออย่างก้อยก้อยปานาติปาตาเวลามณิสิกรังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีติกังตังสมาธิยามิพี่พายก็ว่าเจ้าได้ไหมปานาติปาตาเวรมณีสิกรังสมาธิยามิโอ้สับคิ้วงานสอนเป็นขวานนะครับไหนอ๋อกระถางงาห่วงนะกระถางงาห่วงนี่ไหนมีไหนก็ยะกะอตินาตนาเวลามนิสินาสมาธิยามิอตินาตนาเวลามนิสิกราสมาธิยามิปาตินาตนาสมาคมยังชิงเงี้ยคิวงามันก็ไม่อ๋อ กระถางงาหงนะจ้าเดี๋ยวเจ็บเสียออกปากไว้นี่มาเออว่าทางไหนว่าทางไหน กาเมสุเมสาตลาเวรมณีสิกขาสมาธิยามิเอางางอ่ะว่าเทียงกำเอางาออกเทียงขวานเอาไหม งามันสีชิกได้คือดันชิกได้ไหม มุสาวาตาเวลามณีสิกขาสมาธิยามิมุสาวาตาเวลามณีสิกขาสมาธิยามิ ยอกำงาสีขวานเนี่ยมีอ่ะ สุรามิริยามิจาปมาตาตนาเวลานิสิกขาสมาธิยามิสีนาปาปวาวามาเขียวไผ่หงคิวมุดเขาไม่เฮ อ่ากาถางาหงกาถางาหงกาถาชิหง มันเหี่ยวเนี่ยปีถือไว้อ่ะอ๋อขี้หัวจูมันนะเออขี้หัวเออ ปานาติปาตาอย่าเปียวสั่งตายลาลากูดมันมาตอบ วิปากาโกสลามันยังมงต่อยขอบมันไก่ปั่นพันวัน เยา อาตินาตนาอย่าไปลักคุกจากเกินคืออีคู่เลี้ยงเอาติมกวนลอยกวนไตกวนเวียงอย่าลักของเปิ้น มุกสาวาตาอย่าปีเปียดปีเหลียนกำเจียนกำกว่าเธอตัวเองแลลาดกว่าไว้กามดูเปียดดูเรียนเปิ้นว่าสาลัดมันยาจอมซื่อจอมโย กาเมสู้อย่าได้กดลูกถุงแม่เผาสุรามิริยาน้ำตาเสืออย่าไปได้กินได้ชอดอย่าไปกดอย่าไปกินเหล้าแต่ว่าตราเจ้าฮ้อหนังในยาวอ๋อ เนาะ ปนาติปัดพ่อเอาตายเป็นหยัง พ่อเอาปืนตายมาปนาสักเขาปอด อ่ำปนาสักปอดก็ปันอุปาทเขาอันนั้นก็เมียวเจียวตายอันนั้นก็ผัวผัวเจียวตายอันนั้นก็ลูกเขาเจียวตายอันนั้นก็อุเมียวเจียวตายลองตั้งเสียดายนั่นห้ามก้นหลายเขากล่าวอูปืนตายก็ลูกเมียปืนที่ห้องที่ให้เขากล่าวเมียปืนตายก็ผัวปืนลูกปืนที่ห้องที่ให้เขากล่าวลูกปืนตายอูเมียปืนที่ห้องที่ให้มันออกมาตอบปันเขาแน่ยาวไม่แน่เอออ๋อ ไอ้หนอ ป้อมเอาตายดูเป็นคือไร ป้อมเอาตายไอ้โจรไอ้สักก็ยาเออพี่น้องเขาก็นำเออลูกเขาก็จ้าเออว่าไงถ่อมกำข้าว่าก็ทางกินทางใจความรักของเพื่อนได้ยังก็ยกย่อมเออหลีเจ้ากำก้องมังกลาเออพอหลักของเพื่อนดูปันผานเอออ๋อ เนาะ กาเมสู้เนาะดูกาเมสู้พอยางกดยางกดผูกดเบี้ยเปิ้นว่าไหนเขาเป็นก้นใจในวันนะเขายางกดเบี้ยเปิ้นไหนเขากะเย็นเงินเผาผูเปิ้นลืมใจเออเปิ้นไว้ตัวเขาเสียเสียเออ ไอ้เนี่ยยางกดเบี้ยเปิ้นในกะขึ้นไปก็เปิ้นยางกึ่งไว้ตัวเขาเออผูเปิ้นให้กินนอนรับให้มึนลักเลยอยู่ในอยู่ในไผ่มึนตายเด้ลักหลังไว้ตัวเขาเออเฮ็ดเกี่ยวสิ่งคุณหนังขนมมกโคตรโคตรเออสิเจตาตัวเขาเออเนี่ยเปิ้นยางไว้ตัวเขาเออมันมีไอ้ชั่วสางเออป้อมกดเปิ้นไว้แต่ผมว่าเขาเบี้ยไม่เยี่ยมือเดียเมียเปิ้นก็บ่ลืมใจเออเปิ้นหักเขาเปียงเขาเออป้อมยามเก้าเปิ้นอ๋อ เนาะ ป้อมบ่ยามเก้าลูกเออเปิ้นตัวเขานั่นอยู่ป้อมเก้าลูกเออเปิ้นหักเขานั่นอยู่มุกฉานมาลูกพอเปียดเปิ้นกำแขนพอเรียนเปิ้นกำหยุดนั่นอยู่น่ะป้อมเปียดเรียนเปิ้นนี่ก็เขาลัดมันมาการการในเปิ้นอยู่เขานั่นอยู่อ๋อ เนาะ สุหลานมาลูกสุลาอันวันเดีย เป็นน้ำเราเออ มาเป็นน้ำใจตัวสาวเออตัวสาวไปมีก็พ่อกินก็มีมากกำเดียวเออ เออตัวสาวนั่นไปเยอะก็เยอะมากกำเดียวเออ เออน้ำเรานอนนั่นเจ้เมื่อเขาไปกินไปจะน้ำนะพอกินน้ำมากก็เจ้าก็แก้มากกำเดียวเออให้ก็ให้มากกำเดียวเอออากาศก็อากามาสิงหนาวก็โมมากำเดียวเออตาดิตาเขียวมากำเดียวเออน้ำลายก็สินอินโคก็พวกมากำเดียวเออเออจังถึงให้ถึงจ้ามากำเดียวเออตลาก็ลืมเออพระก็ลืมปัวเมียก็ลืมเออปัวเมียก็หูจักนะกำเดียวก็มักน้ำหนาวว่าไหนจริงเออมันเป็นอากาศตั้งโตตั้งโตตั้งเตียงเอออ๋อ เนาะ พวกกำมือล่ะพวกกำเป็นฮักเขาเออเมาก็เมาไอ้พวกกันยังน่ะอ๋อเนาะพวกกำก้อยเขาเนี่ยเจ้าอะไรเขาพร้อมกันกำตั้งมือเขาเจ้าเขากำเสียงว่าเขาเจ้าเขาว่ามั่วๆมั้งเออ เขาง่าเขาหายง่าเขาหายก็ไอเขาก็รู้มั่วก็หายหายหมดตั้งมืออะไรวันงอกความกำชีชีมาเลยมาเลยเขากำชีเนยมาอะไรมาอะไรเออเจ้าสิงง่าหงมีก็ได้เจ้าสิงง่าหงมีก็ได้ พายจะกับพายมาทวนเยากำได้มาว่ากำได้พุทธังสรณังธัมมังสรณังสังฆังสรณังติสระปินสกามานิปุญญัมอมาปันเตปนาติปาตาอตินากามิโสมุตตาตุรามิริยา นางในภายงาบัวหมากำสินเสียงงาปาริงาเขาปล่อยหายเอาคิวหลงตาไหลมัวได้เขียวก็นายก็เป็นเจ้าเขาเมืองภายทันชอมอจามชาผู้ลาก็เปียงความเปียงมาดชินลาเตนังวามานยาปลายกาจินเย็นเอเพกะไกกว้างปลายเสือจินสางลางตอท่าตอซาลอผ้ากูโสภายยายละยานวางแสงเยา สองเป็นตั้งสองเท่าปวกสุภอกยานาก็เพื่อกาทางอาตานชินมานวงแก่นเจ้าพุทธาสอนเยานาย สองผัวนายเท่าสองก็ผู้มีเมื่อเศร้าพอหลวงเมืองภายเด้อจ่อชื่อจ่อเปียวมูลเยา จอพายเขาต่างลายก็เป็นอันใจดีสวานถ้าบอกกำเขาก้อนผ่านสร้างเรียก็ชินเสียงลองงาป้าเมียตายเอาพายก็ใจเย็นใจเย็นตั้งเสียงเต้นว่าเฉียขาใจท่านมุนยังเลินวอนเยาความก็ความก็ลองชินก้อนเยาสองกามนายประมาปริสิตาธรรมวงเกียนเจ้าเทศนาสุดท้ายเนี่ยเนี่ยปันคานันกวนผ่านมือเผียวเมืองอภัยตันเป็นก้อยกูมือเยาวางเยอะเกิดเสียต้อยตันข้ามเสียงข้ามแดง ลัดนาหัวควายแดงมังกลาข้านั้นนายพาย ข้านั้นนาย สองก็มือขวดพายเทหนังลัดไอทานี่อาจองมาข้านกาเป็นข้านอานกาเป็นพายหนุ่มพายเท่าตาเชียงไว้ออกาสองขาเย้ากำในเนจอมมาปายังกาธรรมพอปานยิงอาใจยินเอาหางผางมัน วันอันเดินก็เหมือสามคำเต็มเต็มเปลี่ยนไว้ในจอมปากกามจากไข่ถอมไข่บาดก้อยกาสูดไว้เปลี่ยนปาดเปลี่ยนปาดในเยา มันเหมือนนางตรางเอาเสียงห่อมาก็ตันความภายอย่างกาสังเป็นความไผ่พามจำสริเจ้าวนาวันได้เป็นความย่นใจความใจสัมภาวะเอกราติไว้เป็นตัวเยาธรรมธรรมเทศนาตลาอาคารทำคำอย่างเสียงเหล่าพระลวงยามพองตันอีชาปุงลูกอนคานอาณาชิงอาหลวงนายหลวงเมื่อเช้าถูกเมืองภายปียาไว้กันในขันหนึ่งขันหน้าจองก้อยขึ้นหน้าไข่ปุกตาคุณอาลองเจ้ามังสายเอาจองไว้ก่อนด่วนควรเท่าเจ้าข้าเปิดเปิดเลยถอมาติสนาสุดต้อยเพื่อก่อนกันมาแถวในจ้องฐานตันปังก้อยกันในพร้อมกันยุบจองฟองมือสาถ้วยประดาจุนกุหมุนกูเท่าด้วยตามุนโอยมุนน้อ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุกำในหบจูเบื่อสองพรอ่อนหลอนเมือนเหมือนเสเตียนลีพยองกองกองไว้ตลาธรรมาอุทาปนามาธรรมะคาตาคีอโยทปนาสัพพิโยแขนเจ้าภะกาวาคือตลาสำคืนหอเนรองสัพพะกายกรรมจิกรรมโนกรรมสามสามตุจเลกอย่าได้ตื้อกีดของกายาเคลื่อนคำวันสายเขาได้กินกินตานนาตานอาคารจุพีปานปอนเชื่อร้อนขินวันใส่กันนาอะไรสุขายจามแขมหนังความว่าทุติยปริสีตาธรรมเทศนาจึงสำคัญเปียมาเที่ยวก่อนเนาะว่ากายยังอาใจต่างหลายเออคำในสมัยไว้ดลาอ่อนกันเพียวมาในจองก็คำเคินสายจึนสายเอาคำในเพียวมาเดินแปดปากไปนอกเดินเก่าไปเนอพอก็ไม่ทำมาสวรรณาพอทานเต็มจองเยาสวัสดุดียปริเสตธรรมวงแก่นเจ้าเทศนาสอนหอยิงใจต่างลายป่องใจคออย่าลงอย่าลืมเปียเราตาว่าตารางเอาแฉยานยังลองล้อก็กามัมเพราะว่าเขากำสินศีลายมกาคือกาปามีตังตังนาดีตานามียดกู้สัวนั้นมาโอกาสนี้ป่านผ้าตีมียดไหลสามเฮาได้เผียวเมื่อก็เปล่าในวายาบก็เปล่าในวายาบตองวายันยันนานป้อนแก่สับน้ำอาเสียแม่ลึกล้ำคือรองกวนผีคำทุกแขนเชียวสว่าเฮาในกลุ่มเปลี่ยนเสียคือเก่าคือมา คือเผอคือมันวันคืนแก่นตกขีแดนี่ป่านถุงเฮาซ้ำป้อมฮอดได้กำกำอยู่เลยตาห้องตาให้กำกำอยู่เลยตางผู้ตางไม้ในยาวกำในตัวตัวตานขันสองก็เหนียวลอยลอยไว้ปางตะลาเจ้าหอมานุขอเมื่อไก่ไข่คู่คือเมียมันเมื่อขดพายกำได้ขึ้นหน้าไข่พี่น้องอาต่างสายต่างยิงและเมียราทรร้องต่อมีวางกลางเงินเตือนว่ามองปอมองเมขามามองเปิดข้ามปอรอเมสองปวากลางวันก็ตกย่อมานมานเปียน้องโตไหลตานมองเปิดตังปอรอเมเสาเสนติชุมเฮินชุมหลังกังมุงคานั่นก่อนเยาเสื้อทองตองเสียงแล้วป้อมลาเทียงย้อนตะกาเข้าไปหู้ว่าทุสักเสียนาเรตัวไปแจ้งปองกว่าธรรมเทศนาภายกว่าตวงอาหาวไว้อากาป้อมหอตลามันเคือนย้อนกวนขึ้นนำนาแล้วอาย้อนภาษาความไตมันไพหลงมันไว้หลงหลังเมืองก่อนแล้วยอกะออกะขอนอ่อนปั้นป่นมาในยามยินกำย้อนกำขึ้นเป็นผืนยาวยาวกำในข้าวสลิกกำไตแหน่ปันยิงใจแก่นตองเอาเด้อขึ้นหน้าใครเป็นคอเปลี่ยนคอเมื่อไก่คือปอคือเมียหลองเจ้าเมื่อจอดผีมุกพายท่านป้อมกินเหล้ากำในขึ้นไข่หลองต่อเป็นเจ้ากำลูกก่อนย่อกำใน <coughs> ขานสองขานสองเนี่ยบรรดาเก่าเขาตั้งเสียงเขาได้ถ่อมกันยินกันเสียกำเลยตา <coughs> ตั้งปีน้องขาสองก็มีตังเฮินตังเยนั่นหนูยาวสั่งเป็นกรรมธรรมนิยายก็สักเก่ามันนั้นมันเป็นนิยายเป็นนิยายมาเทียงออกกำเลยนะปียายเนี่ยลูกใจลูกยิงมันลูกก่อนว่าสั่งเป็นตั้งกว่าทำเป็นกรรมทำเป็นตีเผมันออกกำได้ละสั่งขึ้นมันเนี่ยเทียงก่อนอยู่อันด่วนพอพอหูก้นเท่าก็พอเจียงป้อมไม่รับเทียงยมป่องเสือในเป็นตราจืนเสือว่าตราจืนเสือบักเบิกตะกาวเขามีเจอจีนอาเทธาตราสีเดียก่อนการหอดมาในวิหารการจ้องก้นสัมปอ ขึ้นกำนำน้องขึ้นหูอึ้งอึ้งเหี่ยวเดียเปิดถ่อมแท้อาร้องเจ้ามือไก่นะกลางวันก็ตีตุกยาวกำในกลางวันก็ตีตุกมาว่ะ ขาพี่น้องก็เป้าหมูมองต้องตาขา เป้าหมูมองต้องตาปอขาแม่ขาอยู่เนี่ย เออกลางแม่กำในกลางวันก็ตุกยาวกำไม่เนาะกลางวันตุกมา ยาวเนี่ยก็ปีมันก็เปิดกลางจานว่ะน้องก็เปิดกลางจานว่ะกำในมืออ่อนเนี่ยก็เป้ายิบจังผ่าจานอ่ำสูงอ่ำเตรียมแอมเสียงลูกยิงปอลูกซ้ายแม่ลูกซ้ายแม่ลูกยิงปอลูกยิงซ้ายปอลูกยิงแม่ คำใจเงียนสองกวนเปิ้นมุนถอยยอปอเขาก็มาเมียเขาก็เต่าขาพี่น้องกินยาวเขาเตะขากินยาวเขาวันก้อยกะเชียงยาวนอเขาขาก็เชียงยาวกำในเปิ้ปอเปิ้เมียขายออกกลางซ่านว่าปอเป็นนานมาเมียวเป็นนานทองโอ้กาตองเป็นนานหอดเพียวเอินว่าแนวกลางซ่านว่าไหนนะยอมเย่เย่เสียงพาขึ้นขาโมกเคเคว่ากำไหนเมื่อหน้าผาจ้านอนเฮเดอ้อยหน้าเชื่อยันถอยย่อนเออจีเปิ้นกำกำเจ ชิมุย่อยข้าวเนี่ยขาปีน้องก็ปีหนูกลางจานลูกหญิงมันอาชักหกปีมเจอลูกชายมันอาชักเจ็ดขวบเจออ้าวกะเปิ้มองปอมองเมียเสียงขาก็เสียงดีเสียงหวานกลางวันก็ตกมาปอคอมเต้าเมียเขาก่อมเผียวน้ำหมอกมุน้ำหมอกกุมนายเดี๋ยวปอแพทย์พอกเพียนพอกมากำเหอ๋ออยากตัวลูกหกก็ก็ไข่หมอโอนมากำไหนพี่น้องแล้วว่าเนื้อสวนเปิ้นเรียกกันกินข้าวกล้วยกูตั้งเสียงหวานโมโมข้างข้างคิงคิงอะกำไหนขาปีไอ้น้องยิงเด็กคำอะไรกินข้าวเจียงหนังเปิ้นก้อยกำมือหน้าผาจานว่านั้นผมมาปอนั้นเมนั้นว่าในนออีปอนั้นมาอีเมมาอีเป็นอีเมจึงเป็นนั้นมาที่วันหนึ่งเขากาจีเปิ้นลำได้กลางวันก็ปอตู้กำไหนดูยิงมันว่าพี่ใหญ่เออพี่ใหญ่นี่ว่าเออยังอ่ะพี่นี่กะปอมานอเมียมานอปอเปี้ยมเจ้าตุกตาปอเท้าเมียเท้าเป็นนั้นมาเหมือนในกะได้วางป่าไม้อย่างข้าเป็นนั้นทองเนาะปอกำแค่ขาหับตองมาเมียวที่หับตองโอ้ที่หับพื้นเนาะขาขับขากาปอโตหกคำรักลึกขึ้นตัวขาไปมาเพียวเนี่ยหมอกน้ำนายเดี๋ยวปอแพทกุนกวนเยาโอ้ยปอเมียวกะชอกลอยต้นจึงเป็นนั้นทองวาลาก็หับตองขาไปเปี้ยมาเลยขาตัวถูตัวถูดลงมาหือนอนอวันไหนไม่เออใจเออน้องเออใจน้องจริงเออพี่ว่าเตอเมียขากาก็เปิดขานักเออหม้อก็ยอกาขานักเออขาเก็บอ่าก็เปิดว่าหับตองขานักขากี้เวเก็บพักน้องเลี้ยงของเคียงจอมหลับจอมจับปุงลอยเออสองว่านั่งเลี้ยงหมอกน้ำนายอ่อยป้อยหลงเมืองเนี่ยก็เปิดขาเทืองเลยหับหับพื้นหัวใหญ่เออมันในหับพื้นหัวใหญ่เออว่าไหนครับนายขาก็ป้าตันหือก็ตื้นมาในนะน้องยิงอ่อนหายไก่ปลายจานกำไหนกลางวันตกมาเปิ้นปอหูหาวานเมียเจ้าปอเจ้าคือกาอยู่ซุ่มจองท่าสู้กาอยู่ซุ่มป่าหมอกการหลับมือกันตั้งเลยกลางวันตกเออเปิ้นปอตะวาวานอามนั้นปอเมียกาอยู่เตยตองสันปุงเลยกลางวันตกมาเปิ้นปอไตไฟแปกอามนั้นก็เมียอุ้มเมียกะฮิตอยากลายเฮือนสองว่าเตามาสู่แพ้วทองอาบนั้นอยู่ปอเมียวแก่นมาขายหมอกแก่นล้อตองไปเต้ายองว่าโอเมียวตื้อหายเรียกเข้าหือนอเออเมีย มาละเออมาละเออเมเออกลางวันก็ปอตกมกวันก็ปอหายสายลื่นก็ปอปึงกุนเมืองปุ่นว่ากินเขาเย้าเชียงยาวด้วยปอเมียวเป็นนั้นมา